ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับผมเนาะครับเนาะทางช่องอีสานบ้านสวนป่าครับ ก็สำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องสิพาพี่น้องมาซ่อมเครื่องซักผ้าครับ เป็นยี่ห้อฮิตาชิครับ นี่ครับสิบสามกิโลครับ ปัญหาของมันก็คือ เปิดได้อย่างเดียวครับ นี่ครับ เปิดได้อย่างเดียว แล้วก็ปุ่มอื่นนี่คือกดบ่ได้เลยครับ ปุ่มอื่น นี่ครับ นี่ครับ ปุ่มอื่นนี่บ่สามารถกดได้ กดได้เลยครับนี่ มิดจีรีเลยครับพี่น้อง อันนี้ออกตัวซะก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เป็นสร้างเด้อนี่ สร้างก็บ่แม่นครับ แต่ว่าก็อาศัยไปศึกษานำ YouTube ครับ แล้วก็เอามาเฮ็ดเองทำเองซ่อมเอง นำครับ อ๋อครับวันนี้จะมาเบิ่งกันต่ออีกที่หนึ่งครับพี่น้องหลังจากที่ผมรื้อออกมาแล้วว่าสาเหตุเกิดจากอิหยังเนาะครับเนาะบัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับบัดนี้หลังจากที่ผมรื้อออกมาเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องเอ้ยปรากฏว่า สายไฟขาดครับ สายไฟขาดห้าเซนครับวันนี้บ่ฮู้จักว่ามันเกิดอิหยังขึ้น อาจสิเป็นหนูเข้าไปแคะหรือแมงสาบเข้าไปกัด อันนี้ก็บ่อาจทราบได้เด้อพี่น้องแต่ว่าขาดห้าเซนครับ ปัญหามันก็คือว่าเส้นขาดห้าเซนนี่คือปัญหามันก็คือว่า เส้นขนาดเท่าๆกันครับ สีกับสีเดียวกันอีกต่างหากครับนี่ ก็บ่ฮู้จักว่าสิต่อจั่งใดแบบใดเนาะครับเนาะอุปกรณ์ก็บ่มีครับบัดนี้ เดี๋ยวจังมาเบิ่งติดตามกันอีกทีหนึ่งครับว่าสิเฮ็ดได้จั่งใดบ่ได้เฮ็ดได้จั่งใดครับบัดนี้ ครับบัดนี้เนาะพี่น้องก็คือ เรียบร้อยแล้วครับ ปัญหาของมันนี่ก็คือ เป็นสายไฟขาดเด้อพี่น้อง สายไฟขาด มันขาดทั้งหมดเนี่ย มันขาดทั้งหมดห้าเซนครับ ขาดทั้งหมดห้าเซนแล้วบาดนี้ ผมก็เลย มาต่อเบิ่งครับ ต่อเบิ่งครั้งที่หนึ่งที่สองนี่สิบ่เป็นผลครับ ก็คือว่าผมสิต่อซับไปซับมากันเอาครับ ว่าครั้งหนึ่งต่อบ่ได้แล้วก็ใส่อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าสาเหตุที่ผมต้องต่อหลายครั้งนี่คือหนึ่งผมบ่บ่มี สาเหตุที่ผมต่อหลายครั้งนี่ก็คือว่าผมบ่มีอุปกรณ์ในการเช็คไฟเนาะครับเนาะก็อาศัยว่า อาศัยว่าสังเกตเบิ่งเบิ่งสายไฟครับ สังเกตเบิ่งสายไฟมีเส้นสั้นเส้นยาวอีหยังประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมมาต่ออีกครั้งหนึ่งครับเรามาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่ามันสิใช้ได้บ่ครับแล้วเดี๋ยวผมสิทำการ อ่าต่อให้มันดีกว่านี้ก่อนละครับเรามาเบิ่งกันทีหนึ่งว่า หลังจากนั้นเราปุ๊บมันสิใช้ได้จริงบ่ครับอ่าโอเคเนาะครับเนาะจังเบิ่งเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับพี่น้อง เอาเนาะครับเนาะวันนี้พี่น้องหลังจากที่ผมใส่มาแต่ว่าบ่ได้ขันน็อตดีหรอกครับยังสี่ก็ยัง ปล่อยว่างๆอีกสักก่อนเพราะว่าต้องมาทดสอบกันสักก่อนครับ บัดนี้ก็ผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ก็สิทำการเปิดเครื่องเบิ่งว่ามันสิเปิดได้บ่ ก็คือสาเหตุสาเหตุของมันนี่เนาะครับ ก็คือว่า เอ่อ เปิดปุ่มได้ครับ แต่ว่าเปิดปุ่มแล้วปุ๊บนี่คือพวกมันนี่นี่ปุ่มพวกมันนี่นี่เปิดเปิดเปิดบ่ได้เลยครับนี่ เวลาเราเปิดปุ่มตัวนี้ปุ๊บบัดนี้ เปิดได้ปุ่มเดียวครับ คือปุ่มปิดเปิดครับ แล้วหลังจากปุ่มพวกมันนี่คือเปิดบ่ได้เลยครับนี่ กดจังได๋ก็บ่ไปครับ บัดนี้ผมก็เลยไปรื้อออกมาแล้วมันมีหนูกัดอยู่สายไฟนะครับเนาะทั้งหมดห้าเส้น ผมเองก็บ่มีอุปกรณ์บ่มีเครื่องมือเครื่องมือที่สิมาวัดไฟเนาะก็เลย ต่อแบบใส่ เอ่อใส่ใส่ความสังเกตเบิ่งเอาครับ บัดนี้ทำการเปิดครับบัดนี้ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ นี่ครับ ปกตินี่เปิดได้เปิดได้ปกติทำเอ่อ เปิดได้ปกติธรรมดาครับ แต่ว่าสิใส่ตัวนี้นี่ใส่บ่ได้ครับนี่ เบิ่งบ่นี่ครับนี่ นี่ครับใส่ได้แล้วครับบัดนี้ใส่ได้แล้ว
ว่ามันมีหยังแน่
นี่ครับ โอเคครับนี่ นี่ครับใส่ได้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องนี่ โอเคเนาะครับเนาะ ก็สำหรับมื้อนี้ครับผมพัดอีสานบ้านสวนป่าเนาะพี่น้องก็ขอยุติวิดีโอไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อน ก็สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
บ่ได้ใส่นี่
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศโดยรอบก่อนก่อนที่จบคลิปวิดีโอครับ
เต้าบ่ใส่เสีย
อันนี้ก็เป็นเสียมือสองมือสามเขาเจ้านี่ครับ
ตัวละห้าบาท
ตัวละห้าบาทว่าซั่นว่า
เป็นกระดุมโอ้ยว่าเป็นกระดุมให้เบิ่งนะ
อ่าครับครับส่ำนี้แหละครับวันนี้เว้าหลายยายห้างพี่น้อง สวัสดีครับ
บ่ได้